สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราก็มาส่งต่อความตื่นเต้นจากการที่เราได้รวมพลังร่วมกันทำนะคะ ท่านใดมีอะไรตื่นเต้น อยากจะแบ่งปันความประทับใจให้กับเพื่อนๆ ได้แบ่งปันประสบการณ์นะคะ เราเป็นผู้มอบผู้ให้สิ่งที่ดีๆกับเพื่อนๆนะคะ เรียนเชิญนะคะ มีท่านใดสะดวกบ้าง เชิญคุณอีทเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่มุ้ยค่ะ
เชิญค่ะ
โอเคอีไม่ได้เปิดไมค์แย่งใครนะคะ ค่ะ ขออนุญาตค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ เออ อีก็ตื่นมาด้วยพลังที่สดชื่นสดใสนะคะแล้วก็มาอยู่ในห้องส่งพลัง แล้วเราก็มารวมพลังกันที่จะส่งพลังไปกับ คนทั้งโลกนะคะโดยอีทเนี่ยเช้าเนี้ยอีตื่นใกล้ๆตีห้าค่ะพอตื่นตีห้าเนี่ย อีก็จะสวดมนต์ทำสมาธินะคะ แล้วพอเสร็จ ถึงตอนหกโมงครึ่งอีก็ทานอาหารเช้าเตรียมตัวให้พร้อมที่จะเข้าห้อง Power Hour นี่จุดมุ่งหมายของอีทนะห้อง Power Hour เนี่ยเวลาแปดโมงอ่ะคือพระเอกและนางเอกในชีวิตของอีทนะคะอีก็เตรียมตัวเรียบร้อยเสร็จพอเจ็ดโมงเนี่ยอีก็จะต้องคุยกับ downline ค่ะเรามีหัวข้อเรื่องว่าเรื่องเล่าเช้านี้ด้วยกันกับ downline พอ เจ็ดจุดสามศูนย์ น.ปุ๊บเนี่ย อีก็ นั่งฟังธรรมนะคะนั่งฟังธรรมะนะคะแล้วพอแปดโมงก็เข้าห้อง Power Hour เลยค่ะเดี๋ยวมันจะถึงสิบโมงใช่ไหมคะและอีก็มีนัดอีกทีนึงเนี่ยตอนนะคะ สิบสองจุดสามศูนย์ น.เนี่ยอีจะ follow up อีจะคุยกับ downline ใหม่ๆนะคะที่ทำ Power Hour มาเนี่ยแล้วก็เป็นอีจะตั้งเป็นห้องว่าห้องเปิดใจกับห้องเจาะใจค่ะอ่ะมาถึงเช้านี้นะคะคุณแอมก็สอนทำออนไลน์ใช่ไหมคะทำใน Facebook ที่ว่าได้ข้อมูลทักษะเพิ่มเติมมาจากดรซันนี่ในเรื่องการให้ไปแตะตรงรูป photo อ่ะเราจะได้รู้ว่าความเคลื่อนไหวอะไรของเขานะคะก็ทำตามเลยค่ะก็ไปตามคุณแอมเลยนะคะไปที่ห้องทำขนมอะค่ะเราก็รู้สึกเราชอบทำขนมนะแล้วเราก็รู้สึกว่าพอเราดูดูดูผู้คนอ่ะมันเชื่อมโยงกันได้อ่ะก็ไปเจอน้องท่านหนึ่งนะคะก็ไปดูโฟโต้เขาเลยอะค่ะ โอ้ยภาพเขาเพียบเลยนะคะแล้วแถมอะไรรู้ไหมขนมขนมเต็มไปหมดเลยแล้วดูครอบครัวอบอุ่นมากเลยอ่ะแล้วเขาเป็นเด็กยุคใหม่อ่ะเด็กวัยรุ่นน่ะถ้าทางแบบอยากจะมีกิจกรรมเรื่องขนมนะแล้วก็ไปเจอมุมหนึ่งเขาโพสต์เอาไว้เขาโพสต์บอกว่าหมอที่ดีที่สุดคือตัวเราโรงพยาบาลที่ดีที่สุดคือห้องครัวยาที่ดีที่สุดคืออาหารที่มีคุณค่าการรักษาที่ดีที่สุดคือการ รักษาสุขภาพแล้วก็จุดๆๆไม่ใช่ไปรักษาโรคโอ้โหนี่โดนเรามากเลยแสดงว่าโมเมนต์เดียวกันอีก็เอาละค่ะน้องขาพี่พี่จะส่งกระแสความร่ำรวงอะไรนะรุ่งเรืองร่ำรวยไปสู่น้องนะคะเอาเลยค่ะอีก็ส่งสคริปต์ไปเลยค่ะ เออสวัสดีค่ะนน้องนัทพัฒทัศสอนอยู่เอออยู่ในกลุ่มขนมไทยพี่อีทเคยรับราชการพยาบาลที่โรงพยาบาลราชวิถีพี่ชอบทำขนมมากค่ะและอยู่ในกลุ่มนี้เพื่อแบ่งปันข้อมูลสุขภาพค่ะและโอกาสดีๆให้กับผู้สนใจขอสอบถามคุณนัททัศสอนสนใจข้อมูลด้านใดในกลุ่มนี้คะคือคืออีทนะตอนแรกอีทก็จะคิดเขียนอะไรแต่ละตะ มันมันมันไม่ไม่ลงตัวอีก็มาดูโครงสร้างสคริปต์ไงคะวัตถุประสงค์ของเราเพื่อทักทายและเชื่อมโยงสู่ธุรกิจนะอย่าเยอะอย่าเยอะกันถ้าเขาเรียกว่าศีลเสมอแล้วเจอกันอะไรประเภทเนี้ยแล้วก็ถ้าปิ๊งกันแน่จริงเรามารักกันมาอะไรเงี้ยอีรู้สึกเงี้ยนะคะอีก็ก็เลยส่งไปค่ะส่งไปแล้วเสร็จมาถึงช่วงโพสต์ตัวตนเนี่ยในระหว่างที่อีทำเนี่ยมันก็จะมีไลน์ใหม่ๆเด้งขึ้นมา เราก็มีเพื่อนเราคนหนึ่งอ่ะเขาแบบมีลูกป่วยเราก็แนะนำไปแล้วก็เงียบไปเลยปรากฏว่าโพเราก็โมเมนต์คิดว่าเพื่อนไม่สนใจอะไรเขาไปปฏิบัติธรรมไปตั้งเจ็ดวันน่ะแล้วเขาก็เอาบุญมาฝากโอ้เราก็ชื่นใจแล้วก็ถ่ายภาพสวยๆมาให้ด้วยเห็นภาพปุ๊บก็ก๊อปไว้เลยค่ะแล้วก็เอามาทำสตอรี่ไงคะต่อแล้วเสร็จก็เขียนเชื่อมโยงไปว่าการรักษาที่ดีที่สุดคือรักษาสุขภาพ และ เออเอออีไม่ใช่การรักษาที่ดีที่สุดคือรักษาสุขภาพด้วยการ activate ยีนอ้าวสอดคล้องโป๊ะเชะ ค่ะทำนองนี้ค่ะพี่มุ้ยคะตื่นเต้นไหมคะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะคุณอีทน้ำเสียงคุณอีทเล่าก็ตื่นเต้นมากๆแล้วค่ะแล้วอย่างหนึ่งนะคะได้ไอเดียดีๆนะคะจาก จากการเชื่อมโยงอะค่ะที่เราจะไปถึงผู้มุ่งหวังนะคะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลยสุดยอดมากๆค่ะ ค่ะท่านต่อไปท่านใดสะดวกคะ กดยกมือนะคะ ถ้ายังไม่มีขออนุญาตเรียนเชิญพี่กุ้งได้ไหมคะพี่กุ้งไม่ทราบสะดวกไหมคะ
ขอบคุณมากค่ะพี่มุ้ยสะดวกค่ะกำลังเพลินอยู่เลยค่ะ ที่หารายชื่อนะคะค่ะค่ะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ กุ้งก็เข้ามาทำตามขั้นตอนวันนี้ก็ทำตามพี่แอมเลยนะคะ อ่าเข้ามาแล้วก็กุ้งเข้าไปในกลุ่ม สูตรอาหารสร้างอาชีพรายได้เสริมนะคะ เข้ามาก็ แตะเข้าไปดูในโปรไฟล์เข้าไปดูในรูปภาพนะคะ มีเพื่อนเราสามคนแต่เราเข้าไปดูแล้วก็คือ อ่าไม่ค่อยได้โพสต์อะไรเลย แล้วก็อ่าคัดรายชื่อใหม่มานะคะ แล้วเข้าไปดูในในในอ่าในรูปภาพอะนะคะ ก็คือยังไม่ค่อย อ่า ดีเท่าไหร่นะคะ ได้มาคนหนึ่งนะคะ มัวแต่เข้าไปดูในภาพเพราะว่า อ่าค่อยๆทำอะนะคะ เพราะว่าเราต้องเข้าไปดูเขาก่อนว่าเขามาแบบไหนใช่ไหมคะกุ้งก็เลยมานั่งนึกว่าเอ๊ะกลุ่มนี้อาจจะไม่ ค่อยนี่กับเราอ่ะนะคะก็ได้มาคนนึงแต่ว่ากุ้งยังไม่ได้ส่ง ทักทายไปนะคะก็ยังยังไม่ได้ส่งสคริปต์นะคะแล้วก็มาในช่วงที่ follow นะคะกุ้งก็จะมีคน follow อยู่นะคะที่เราทำมาในทุกๆวันอ่ะนะคะเพราะว่า
ใช่ค่ะเสียงค่ะ
ได้ยินไหมคะ
เชิญค่ะเชิญค่ะได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
ก็ ในช่วง follow นะคะกุ้งก็จะมา follow คนที่เรายังตามอยู่นะคะก็ ส่ง ของดรซันนี่นะคะไปนะคะก็แล้วก็เมื่อวานสองคนที่ทักมาก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะเขาเป็นคนทักมาแล้วก็นัดเวลาเราเองว่าเขาสนใจนะคะเราก็ทักไปนะคะบอกอีกหนึ่งชั่วโมงให้เราโทรไปเราโทรไปก็ไม่รับสายอันนี้ก็คือเป็นเรื่องปกติสำหรับกุ้งนะคะกุ้งก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่า เราเป็นคนที่มีอะไรดีๆอยู่แล้วที่จะไปให้เขาอันนี้เราก็คือรอเขาให้เขาสะดวกให้เขาทักมาอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่ากุ้งก็อยากจะบอกว่า ร้อย ห้าสิบ เจ็ดวันนะคะที่ที่เราอยู่ตรงนี้นะคะต้องขอบคุณห้อง Power Hour จริงๆนะคะว่าให้เรามี เนื้องานทำทุกวันนะคะไม่ว่าเพิ่มรายชื่อใหม่บางครั้งในชั่วโมงกุ้งอาจจะทำไม่ทันนะคะพอมีเวลาว่างถ้าเกิดเราคัดรายชื่อนะคะแล้วก็ทำทุกวันนะคะเราก็จะมี เนื้องานที่ให้เรา follow ทุกวันนะคะ ทุกสัปดาห์เราก็อาจจะมีคนใหม่นะคะบางสัปดาห์ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะเรายังมีรายชื่อที่เราทำต่อเนื่องทุกๆวันนะคะขอบคุณห้อง Power Hour นะคะขอบคุณประสบการณ์ดีๆจากพี่ๆทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะพี่กุ้งโอ้โหสุดยอดมากๆเลยทุกๆครั้งนะคะฟังพี่กุ้งแล้วจะมีพลังมากๆเลยค่ะได้ประโยชน์ได้สาระได้ความรู้นะคะขอบพระคุณค่ะ ท่านใดสะดวกบ้างคะ เรียนเชิญนะคะถ้าไม่มีขออนุญาตเรียก คุณนันนะคะคุณนันค่ะ สะดวกไหมเอ่ย คุณนันอาจจะยังไม่
สะดวกค่ะพี่มุ้ย
เอาเรียนเชิญเลยค่ะ
สะดวก ค่ะ เอ่อ ค่ะสวัสดีนะคะทุกท่านก็ ดีใจมากๆนะคะวันนี้ที่ได้มาเป็นผู้แบ่งปัน ช่วงต้นๆของพี่มุ้ยค่ะ อยากแบ่งปันในช่วงพี่มุ้ยมากๆค่ะพี่มุ้ยค่ะพอดีว่าอย่างนี้นะคะวันนี้ค่ะนันเองกำลังเตรียมตัวเพื่อจะเดินทาง เข้าบริษัทเนื่องจากว่า ทีมงานของนันนะคะเขา ขอนัดหมายวางวางแผนเรื่องของโดมินิกันอ่ะนันรู้สึกว่ามันนันรู้สึก มีความดีใจมากๆค่ะเพราะว่าหลังจากที่ อ่าเราได้เรียนรู้อะค่ะ พี่มุ้ย แล้วก็เราก็อยู่ในชั่วโมงของภาวะอาวอย่างเข้มแข็งแล้วก็อย่าง เป็นตัวจริงแล้วก็ สม่ำเสมอนะคะพี่มุ้ย มันก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ฉายออกมาค่ะมันเป็นการฉายที่ทำให้ ความเป็นจริงของคำพูดของผู้นำ อย่างคุณเซตที่เคยบอกว่า อืม อ่า คุณเซตบอกว่า เอ่อ ความสำเร็จของเราอะค่ะ มันมันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ คนอาจจะเห็นว่าเราทำจริง แล้วคนจะเอา เอาเอาเอาอย่างเราอะค่ะ ความสำเร็จเป็นของตัวเราไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นของอ่าทีมงานเดี๋ยวกันนะคะ คุณเซตพูดว่า เอ่อ เราไม่สามารถทำให้ใครอะค่ะ เขาสำเร็จหรือว่าเป็นโปรเจ็ดหรือเป็นโปรสามหรือเป็นโปรห้าได้อะค่ะ แต่สิ่งที่เราฉายออกมาค่ะ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาอะค่ะ ขยับและก็ขยับตามเราอะค่ะ วันนี้ค่ะ เราก็ถูกยอมรับมากขึ้นนะคะ โดย คำว่าถูกยอมรับมากขึ้นเนี่ย โดยปกติเนี่ยในฐานะของ upline เนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่า ทีมงานนะคะจะติดตามเราอยู่แล้ว แต่ทีมงานที่เขามาขอ และเขามาบอกกับเราในลักษณะส่วนตัวอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มีความ เป็นตัวของตัวเขาหรืออาจจะแบบว่าเราเคยพูดอะไรแล้วเขาอาจจะไม่ได้ฟังเราอะค่ะ แล้วความสอดคล้องขององค์กรนะคะ มันก็ยังแบบไปคนละทิศคนละทางอยู่อะค่ะเออแต่ชั่วโมง Power Hour มันคือการฉายภาพของเราอะค่ะ ที่เราอยู่ในชั่วโมงเนี้ยทุกวัน และเราก็ปฏิบัติจริงทุกวัน และสิ่งที่มันเป็นผลลัพธ์มันก็เกิดขึ้นกับเราจริงๆอะค่ะ มันก็ส่งผลทำให้เราถูก request ถูกขอให้ช่วยทำงาน ถูก ยอมรับอะค่ะ ถูกยอมรับ ก็เลยจะขอขอบคุณชั่วโมง Power Hour มากๆ ซึ่งวันนี้ก็ยังไม่ได้ list รายชื่อหรือยังไม่ได้ส่งอะไรแต่เตรียมตัวแล้วก็เตรียมงานที่จะไปพบ แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งนะคะก็ได้รับการตอบรับมาในเรื่องของการนัดหมายที่เราเคยนัดหมายเขาจากในชั่วโมง Power Hour อะค่ะ วันนี้เขาได้ตอบรับกลับมา แล้วชั่วโมง Power Hour ทำให้คำพูดของเรามันเข้มแข็งนะคะ ก็คือเราไม่ได้ไปเล้าหรือ เพราะว่าข้างในสิ่งหนึ่งอะค่ะเราพบว่าเขามีโปรไฟล์ที่สูงกว่าเราค่ะพี่มุ้ย แล้วเขาก็เป็นคนหนึ่งที่มีความสำเร็จในด้านของเครือข่ายค่ะ ที่สูงกว่าเราด้วย แล้วเขาก็ยังอยู่ในเครือข่ายที่เขากรีดเลือดออกมาก็ยังเป็นเป็นเครือข่ายนั้นอยู่อะค่ะ ทีนี้ ในแนวความคิดที่ได้เรียนรู้นะคะ มาจากหลายๆท่านจากผู้ใหญ่ก็เราทำให้เราอะค่ะได้รู้ว่าเราต้องปรับตรงไหนทั้งนั้นที่เราก็ใช้สคริปต์ในการที่จะไป คุยกับเขาไปแล้ว แต่เขาก็ยังนิ่งอยู่ แต่หลังจากที่เราปรับนะคะ ปรับอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ หนูปรับในแบบนี้นะคะพี่มุ้ย หนูปรับบอกว่า เขาถามหนูอะค่ะว่า โดยปกติวันพุธกับวันเสาร์อะค่ะ มันเป็นวันที่ หนูเข้าบริษัทใช่ไหม แล้วเขาจะได้พบกับท่านดรซันนี่ด้วยใช่ไหม หนูเองเนี่ยค่ะ เปลี่ยน คำพูดกับเขาโดยหนูเปลี่ยนแนวคิดก่อนนะนะคะ หนูบอกกับเขาว่าโดยปกติบริษัท Life Vantage อะจะมีการบรรยายทุกบ่ายสองโมงของวันพุธกับวันเสาร์อยู่แล้ว อันนี้นี่ ขึ้นอยู่กับตัวคุณเลย ยังไงพี่ก็เข้าเนาะขึ้นอยู่กับตัวกับตัวคุณเลย พี่ไม่ได้อะไร แต่มีแค่ความรู้สึกว่าถ้ามันเป็นเรื่อง activate ยีนและเป็นเรื่องที่ดีสำหรับทุกคน แล้วจัดเวลาได้ ก็ก็มาค่ะ ทีนี้ พอเราให้พื้นที่เขา เราให้เกียรติใน ธุรกิจเดิมของเขาอะค่ะ เพียงแค่นี้เองค่ะ พูดสั้นมากเลย เขาตอบตกลงที่จะมา ทั้งนั้นที่เขาก็ยังไม่ ตอนแรกเขาเกริ่นว่าเขายังไม่รู้สึกว่าเขาจะมาได้หรือเปล่า แต่เขาถามเฉยๆ แต่พอหลังจากที่เราคุยไปเสร็จแล้วอะค่ะ เขาบอกกับเราว่า เดี๋ยววันนี้ค่ะ เขาจะเข้ามานะ เราก็เลยบอก อ๋อ เชิญเลยค่ะ อะไรเงี้ย เราไม่ได้แบบว่าแนะนำอะไรมากไปกว่านี้ค่ะ พี่มุ้ย ต้องขอขอบคุณชั่วโมง Power Hour ที่สอนให้เราเป็นผู้ให้นะคะ ผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ แล้วรู้จังหวะ และรู้มารยาท ว่าถ้าเราจะคุยกับคนคนนี้ เราควรจะคุยในแบบไหน เพราะบางทีนะคะ เราอาจจะไปเติมในสิ่งที่มันเป็นแค่ความคิด ของของตัวเราอะค่ะ พี่มุ้ย จนเราลืมไปว่าเขาก็อยู่ใน ธุรกิจเดียวกันเหมือนกันกับเรา แล้ววันที่เราไปเจอกับเขา แล้วเราไปคุยธุรกิจของเรามากอะค่ะ มันก็เลยเหมือนกับธุรกิจของเขามันด้อยอะค่ะ ค่ะ ก็ ขอบคุณมากๆนะคะ พี่มุ้ยค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สุดยอดเลยนะคะ สิ่งที่เราให้เขากับสิ่งที่เขาจะได้รับขึ้นอยู่กับเขาตัดสินใจใช่ไหมคะ ที่ ที่สัมผัสได้คือคุณนันเป็นคนที่ให้สิ่งที่ดีที่สุดกับทุกๆผู้คนอยู่แล้วนะคะ ก็อยู่ที่เขาแล้วล่ะค่ะ ว่าเขาจะรับเราได้มากแค่ไหนนะคะกราบขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ เรียนเชิญท่านต่อไปค่ะ มีท่านใดจะยกมือไหมคะ หรือจะให้พี่วุ้ยเรียนเชิญดี ตะกี้คุณตรีเพชรพิมพ์มาว่าไม่สะดวกวันนี้นะคะ ขออนุญาตพี่ทยานีได้ไหมคะ พี่ทยานี พี่ทยานีก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่พี่ไม่ชอบฟังมาก เย็นๆ นิ่งๆ แต่ได้สาระได้ใจความมากๆเลย พี่ทยานีอาจจะยังไม่สะดวก พี่บัวหอมล่ะคะ พี่บัวหอมสะดวกไหมคะ ยังไม่มีใครสะดวกเหรอคะ พี่อารีล่ะคะ
พี่มุ้ย
อย่างนี้
หนึ่งก็ได้ค่ะพี่มุ้ย
แชร์แชร์ ค่ะ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะก็ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ได้เข้าใช่ไหมคะก็ วันนี้หนึ่งมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงค่ะก็คือหนึ่งจะรู้ว่าช่วงช่วงแปดโมงบางทีหนึ่งจะติดสายค่อนข้างบ่อยหนึ่งก็เลยเปลี่ยนใหม่ว่า งั้นหนึ่งตื่นมาทำตั้งแต่เช้าเลยก็คือ หนึ่งฟังแล้วก็ตื่นมาตั้งแต่ตีห้าแล้วก็ นั่งทำเลยตั้งแต่ตีห้าหารายชื่อก่อนส่งข้อมูลอะไรให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็โอเคอันนี้เราทำเสร็จแล้วในงานแรกแต่ว่า หนึ่งก็ยังอยากแบบอย่างชั่วโมง power hour อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งก็จะเปิดเพื่อฟังเพราะรู้สึกว่าเวลาเราฟังอะค่ะมันยังทำให้ energy ในตัวเรามันยังทำงานอยู่แล้วเราก็ได้ข้อมูลได้แง่คิดจากพี่ๆหลายๆคนที่ให้เราอะไปปรับทำไปปรับต่อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าจริงๆชั่วโมง power hour เราเราสามารถทำได้ทั้งวันแต่ก็ การที่เข้ามาในห้องในช่วงที่ทุกคนทำอะค่ะหนึ่งรู้สึกขอบคุณมันเหมือนเป็นแรงช่วยกันผลักดันทำให้แบบ ทุกคนมี energy เพิ่มขึ้นในทุกๆวันนะคะขอบคุณค่ะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะน้อง น้องหนึ่งปิดไมค์ไปแล้ว
หนึ่งแค่นี้ค่ะพี่มุ้ยค่ะ
อ๋อขอไปค่ะพอดีมีสายเข้ามันก็เลยเสียงขาดตอน
ค่ะ เชิญพี่มุ้ยเลยค่ะพี่มุ้ยค่ะ
ค่ะ ก็ เรายังมีเวลานะคะท่านใดสะดวกเรียนเชิญนะคะ
สวัสดีค่ะมุ้ย
เรียนเชิญค่ะพี่พรศรี
สวัสดีค่ะดรซันนี่คุณแอมนะคะและทุกๆท่านนะคะ <coughs> วันนี้พี่ทำ อ่า ทักหารายชื่อได้เก้าคนค่ะแล้วพี่ก็ทักไปในสองกลุ่มค่ะมีกลุ่มหารายได้เสริมนะคะแล้วก็กลุ่มมะเร็งเต้านมนี่ค่ะก็ทักไปสองคนแต่เมื่อวานนี้พี่ ช่วงบุ๊กขับนะคะพี่ติดลมพี่ก็ทักไปอีกสองคนค่ะเมื่อวาน นะแต่วันนี้พอดี ได้ติดตามน้องเขานะคะที่คุยเมื่อคืนนะคุยกันในกลุ่มในส สามสายนะคะว่าเชิญน้องเขาเข้ามารู้สึกไม่เห็นนะคะน้องเขาคงจะติดธุระค่ะวันนี้ค่ะที่เข้ามาเข้ามาดูไม่เห็นชื่อค่ะ <coughs> วันนี้พี่มีเท่านี้ค่ะมุ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะพี่พรศรีค่ะการติดตามตามขั้นตอนการ เอ่อการทำงานของพี่พรศรีนี่ละเอียดมากๆนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่มีวินัยมากๆกับการจัดสรรเวลาในการทำงานทุกๆวันเลยนะคะกราบขอบพระคุณแบบอย่างที่ดีนะคะ เอ่อมีท่านใดสะดวกอีกไหมคะเรายังมีเวลาอีกห้านาที คุณหมูวรินทร์ล่ะคะสะดวกไหมเอ่ย
กำลังจะลุกพอดีเลยพี่มุ้ย เหมือนอยู่ห้องเรียนเลยค่ะ
ใจเดียวกันเลยค่ะ
ใจเดียวกันเลยค่ะ ค่ะ พอดีค่ะ ก็ ประมาณว่าเช้าเนี้ยวลินทร์ติดภารกิจก็เลยยังไม่ได้ทำนะคะไลฟ์สไตล์สงสัยจะคล้ายๆคุณหนึ่งนี่แหละค่ะ ค่ะ ก็เลยได้เข้ามาในห้องนี้ได้แง่คิดเนี่ยนะคะแล้วก็ได้กำลังใจได้พลังด้วยค่ะ แล้วก็ คือเหมือนกับว่าตอนนี้วลินทร์ทำงานนะคะก็ก็มี downline ที่เขาเข้มแข็งนะคะ แล้วก็เขาทำงานได้ดีมากเลยค่ะ คราวนี้งานก็เข้าเหมือนกัน เพราะว่าเรา เราก็ต้องทำอีกสายงานหนึ่งให้ให้มันเติบโตเช่นกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่า ไอ ที ที นี่เป็นหนทางที่เป็นหนทางหลักเลยค่ะ ที่วลินทร์จะทำนะคะ ก็เลยคิดว่าต่อไปนี้จะต้องจะต้องมุ่งทางนี้ให้เยอะกว่าเดิม แล้วก็จริงจังมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่มุ้ยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ คุณหมูสุดยอดเลยนะคะ ทีมงานของคุณหมูเข้มแข็งมากๆนะคะไวจอยเมื่อพฤหัสที่ผ่านมาก็ ท่านแชร์ได้ดีมากๆอีกเช่นกัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะเรียนเชิญท่านต่อไปนะคะ พี่หมีล่ะคะ พี่หมีสุปราณีค่ะ ไม่ได้ยินเสียงพี่หมีมาหลายวันแล้ว คิดถึงนะคะ พี่หมีสะดวกไหมเอ่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เรียนเชิญเลยค่ะพี่หมี
ค่ะ พี่หมีมาเป็นเพื่อนพี่ต้นอยู่ที่โรงพยาบาลไทรโยคนะคะ อยู่ในรถก็นั่งฟังค่ะ ก็มีความรู้สึกว่า กิจกรรมเวิร์กช็อปห้องของเรา ห้อง Power Hour เนี่ยพลาดไม่ได้นะคะ ยังไงก็พลาดไม่ได้ ยังไงก็ต้องขอฟัง จะทำอะไรอยู่ก็ต้องขอฟังด้วยนะคะ ถึงจะไม่ได้พร้อม ทำใน เวิร์กช็อปไปกับพวกเรา แต่ขอฟังค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้ต้องขอบคุณน้องแอมมากๆเลยนะคะ ที่ได้ ถ่ายทอดการหารายชื่อการส่งสคริปต์อย่างละเอียดเลยนะคะ ซึ่งพี่หมีคิดว่าตรงนี้ล่ะจะมีประโยชน์เป็นอย่างยิ่ง เพราะว่ามีหลายคนที่ไม่สามารถเข้ามาช่วงเช้า แล้วก็ เขายังอยากที่จะเข้าร่วมกิจกรรมกับเราอยู่นะคะ มีบางคนคุยด้วยก็ขอเข้าเฉพาะวันที่เขาสามารถมาได้ในสัปดาห์ละครั้งนะคะ แต่ตรงนี้ล่ะเราจะส่งไปให้เขาแล้วเราก็จะชักชวนเขาเข้ามาอยู่ในห้องนี้นะคะสำหรับท่านที่ได้เข้ามาแล้ว แล้วก็อยู่กับเราตลอดเนี่ย เป็นอะไรที่ดีที่สุดเลยนะคะ โชคดีมากๆ แล้วก็ได้รับประสบการณ์จากพวกพี่ๆ แล้วก็เพื่อนๆ น้องๆ ทุกๆคนในห้องนี้ค่ะ พี่หมีก็เข้ามาขอบคุณค่ะ แล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็จะประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะพี่หมี พี่หมีก็เป็นหนึ่งในจุดเริ่มต้นของห้องนี้นะคะ ที่มีสิ่งดีๆที่ตามมานะคะ เราจะพัฒนาไปด้วยกันค่ะ ค่ะ เรามีเวลาอีกสองนาที ท่านใดสะดวกไหมคะ เรียนเชิญนะคะ ถ้ายังไม่มีใคร พี่มุ้ยขออนุญาต แชร์ประสบการณ์ตัวเองเลยนะคะ เมื่อเมื่อเอ่อเมื่อเช้านี้ค่ะ ก็เข้าไปในกลุ่มของชมรมดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรนะคะ ได้รายชื่อมาอยู่เจ็ดท่านค่ะ ส่งไปได้ห้าค่ะ ก็มีท่านหนึ่งตอบกลับมาทันทีเราไปชมเขาก่อนนะคะ น้องท่านนี้ท่านก็น่าจะมีอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการขายเกี่ยวกับคือเส้นผมน้องยาวแล้วก็สวยมาก แล้วก็ชมเข้าไปก่อน ปรากฏว่าน้องก็ตอบกลับมาทันทีว่าขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เรายังไม่ได้คุยกันต่อนะคะ เดี๋ยวขอเวลาตั้งสตินิดนึงว่าจะเชื่อมต่อกันยังไงอะค่ะ ก็เมื่อวานนี้ได้ออกไปทานข้าวนอกบ้านนะคะ กับครอบครัว แล้ว ไอทีทีมันอยู่ในระบบแล้วล่ะค่ะ ช่วยกันค่ะ ไปเจอกับเพื่อนพี่สาวซึ่งเขาลูกสาวเขาเปิดเป็นเจ้าของร้านอาหารเนี่ยนะคะ ก็ทักทายกันด้วยด้วยความที่เราพอรู้จักกันบ้างนะคะ เขาก็เดินเห็นท่าทางเดินไม่ค่อยสะดวกเขาบอกว่าเนี่ยเจ็บเอ็นเจ็บเข่าพี่ฟงก็จัดเลยค่ะ เจ๊น่าจะกินตัวนี้นะเนี่ยพวกหนูกินกันอยู่ มันช่วยเรื่องความเสื่อม เขาก็สนใจนะคะ เราก็ส่งรายละเอียดให้บอกว่าขอไลน์กันนะคะ เพราะว่าการที่ผลีผลามคนที่เขายังไม่เขารู้จักเราก็จริงว่าเราเป็นน้องสาวของเพื่อน แต่ผลิตภัณฑ์ของเราเขายังไม่รู้จัก ก็จะส่งรายละเอียดไปทางไลน์นะคะ ให้ให้เขาได้เห็นภาพอย่างนี้ค่ะ ก็แม้เราต้องขอบคุณระบบ ไอ ที ที นะคะ คือการทำงานมันจะ smooth ขึ้น แล้วเรากล้าที่จะพูด เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เขาจะคิดยังไงกับเรา ตอนนี้เราไม่ได้สนใจว่าเขาจะคิดอะไรกับเรานะคะ แต่เราสนใจว่าเราจะมอบอะไรให้กับใคร ตรงนี้มากกว่านะคะ ค่ะ ก็กราบขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมแบ่งปันตอนนี้นะคะ วันนี้ก็ได้เวลาแล้ว ขอคืนไมค์ให้กับคุณแอมเลยนะคะ กราบขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่มุ้ยค่ะ กดหัวใจพี่มุ้ยด้วยนะคะ สุดยอด moderator วันนี้ค่ะ ยอดเยี่ยมเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกดหัวใจพี่มุ้ยก่อนค่ะสำหรับแอมวันนี้เอ่อเคสที่ทำเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ มีความรู้สึกเอ๊ะเราจะไปเชื่อมโยงกับเขายังไงนะ พาเข้าไปห้องผิดหรือเปล่าประมาณนี้นะคะกำลังแบบว่า ทีนี้พอแอมกลับไปนั่งส่องเขาอีกรอบหนึ่งกลายเป็นว่าน้องคนนี้เขาทำแอมเวย์นะคะโอ้เขาขายของเต็มไปหมดเลยค่ะ หน้าห้องเขานะขายสารพัดชนิดเลยค่ะ แล้วเขาบอกว่าชงอนิทานทุกวันเลยประมาณนี้บอกตายแล้วจุดใต้ตำตอเราไปเจอคนที่เขามีความรักในบ้านของเขาเนาะเพราะว่าพอดีแอมแอมก็เลยแบบแอมเขียนไปแล้วเนาะมีความรู้สึกว่าอาจจะจูนกันได้อะไรเงี้ยแอมก็เลยทักไปว่านั่นแหละตามที่แอมเขียนนะคะว่าโอ้เห็นแบบว่าเป็นคนเข้ามาใน ห้องของเรื่องการทำขนมนะคนทำขนมต้องมีความอดทนใจเย็นนะรอคอยจนกว่าถ้าเกิดไม่รอคอยไม่ทำตามสูตรขนมไม่ออกมาตามสูตรนะคะคนที่ทำขนมนี่ต้องแบบทำตามสูตรนะถ้าไม่ทำตามสูตรนะพลาดไปนิดนึงนิดหน่อยใส่อันนั้นก่อนอันนี้อะไรมันจะไม่ได้ตามสูตรเลยแอมก็มีความรู้สึกว่าชอบเรื่องของการที่คนทำขนมนี่แหละเพราะคนเหล่านี้จะมีความอดทนก็เลยชื่นชมเข้าไปแล้วบอกว่าโอ้เข้าไปดูในเฟซน้องเห็นน้องเออ เออโชว์เรื่องผลิตภัณฑ์ของแอมเวย์เต็มไปหมดเลยนะคะน้องทำแอมเวย์เหรอคะแอมก็เลยถามไปอย่างนี้นะคะไม่รู้จะตอบอะไรกลับมาเดี๋ยวลองดูนะคะ ประมาณนี้นะคะแอมก็ได้คนหนึ่งวันนี้ค่ะก็ขออนุญาตส่งไมค์กลับคืนท่านดรซันนี่ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณแอมครับ แล้วก็ขอบคุณพี่มุ้ยสำหรับการเป็น moderator แบบอาสาสมัครเลยนะครับ อยากอยากจะมี แบบนี้เยอะๆเลยนะครับ ทุกคนอาสาที่จะเข้ามาช่วยกันนะครับ ก็เป็นลักษณะผู้นำอย่างหนึ่งนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเอ่อกะเกณฑ์นะครับ ก็ในห้องนี้หลายๆท่านก็อาจจะเพิ่งเข้ามาใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะครับ อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำยังไงแต่อันนี้เป็นแค่หนึ่งส่วนนะครับในการ ทำ ทำธุรกิจจากรายชื่อที่เราไม่รู้จักนะครับส่วนใครที่ ยังมีรายชื่อคนที่รู้จักอยู่เนี่ยถือว่าเป็นข้อได้เปรียบครับเพราะว่าเป็นคนวงในนะครับเป็นคนที่ติดตัวคุยอะไรหรือเขารู้จักเราอยู่แล้วครับแต่สำหรับใครที่ทำมาสักระยะหนึ่งแล้วยังไม่ไปไหนมาไหนหรือใช้รายชื่อหมดแล้วก็เข้ามา ทำด้วยวิธีนี้นะครับ ก็ มีผลงานเยอะเลยนะฮะก็คุยกับคุณแอมไว้นะครับว่า เราอาจจะจัด แคมป์สำหรับ คนที่เอาจริงเอาจังนะครับเรามีคนที่อยู่ในกลุ่ม Power Hour เนี่ยเยอะเลยแต่ว่าก็จะเป็นเหมือนกับไม่ค่อย ยังไม่ได้เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีการไปฟังย้อนหลังเนี่ยยากมากนะครับผมเองเป็นคนหนึ่งที่บอกว่าจะทำย้อนหลังอะไรเงี้ยก็ก็ยากเพราะฉะนั้นผมแนะนำเลยนะครับเข้ามาหนึ่งชั่วโมงแล้วให้มันจบในแต่ละวันนะครับส่วนเวลาอื่นๆเนี่ยเป็นชั่วโมงส่งพลังได้อีกนะก็เหมือนน้องหนึ่งนะครับทำนอกเวลาด้วยนะครับในเวลาเนี่ยก็มีมีกำลังใจจากเพื่อนๆนะครับ อย่าคิดว่าพอถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเราไป ไปทำเวลาอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เราจะไม่ได้ทำนะครับเมื่อกี้มีคำว่าทำแล้วติดลมด้วยนะครับ <laughs> เยี่ยมเลยเนาะก็เห็นไหมครับว่าเราเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับผมเองเป็นคนหนึ่งที่ มีความรู้สึกว่านั่งสมาธิก็ดีนะแต่ว่า เวลาเราอยู่คนเดียวเราก็ไม่ได้นั่งแต่ฟังคุณแอมแล้วคุณแอมบอกนั่งสมาธิทุกวันตอนนี้ผมก็ฝึกตัวเองนะครับนั่งสมาธิได้ทุกวันเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับเป็นเวลาหนึ่งเดือนต่อเนื่องเนาะก็ นะครับให้ได้บุญด้วยกันนะครับ ก็คิดว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราไม่มีคนอื่นเป็น เรียกว่าเป็นตัวสะกิดเราเราก็จะไม่ได้ทำสิ่งนั้นเราก็ละเลยไปทั้งๆเป็นเรื่องที่ดี นี่ก็ อยากให้ เรามีอะไรที่ดีนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีเนี่ยเราก็ส่งเสริมกัน ก็ไม่ได้หมายถึงว่าเราเป็นคนดีที่สุดแล้วเรายังดีต่อเนื่องไปเรื่อยๆเหมือนกับชื่อในห้องนี้ A Better Me is Coming นะครับเราเชื่อว่าเวอร์ชันที่ดีที่สุดของเรายังมี ยังมียังเกิดขึ้นได้อีกนะครับก็ สำหรับวันนี้ของผมส่งไปสองคนนะครับแล้วก็ยังใช้วิธีเดิมอย่างที่แนะนำไปนะครับผมเข้าไปดูคนหนึ่งนะครับในกลุ่มงานออนไลน์หารายได้เสริม ก็ไปดูรูปภาพเขาเขาบอกว่าโอ้รูปภาพคนนี้ดีเป็นเป็นครูนะชื่อครูต้นนะครับ เขาบอกว่าเขาเปลี่ยนจากช่างเนี่ยมาเป็นครูแล้วก็รักงานครูมากเลยผมก็เลยรู้สึกว่าเออเหมือนกันก็จะต้องพูดเรื่องนี้ว่าผมเป็นวิศวกรนะเปลี่ยนมาเป็น คนที่ดูแลสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็มีทำให้นักเรียนนั่งสมาธิด้วยก็เป็นคนที่โอเคเลยก็ส่งสคริปต์ไปเรียบร้อยอีกท่านหนึ่งนะครับก็ เหมือนดูรูปภาพแล้วเนี่ยจะบอกเราถึงภาพรวมได้มากกว่าดูรูปภาพโปรไฟล์เขาอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราดูภาพรวมทั้งหมดเนี่ยอาจจะไม่ต้องไปอ่านอะไรเนี่ยทำให้เราพอจะเดาได้นะครับหรือใช้สัญชาตญาณของเราได้ว่าคนนี้น่าจะเป็นคนหนึ่งที่เราคุยได้นะครับก็เชื่อว่าถ้าถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้นะจะไม่ยากเลยนะบางทีเราก็ตัดสินใจจากคน จากรูปภาพใดรูปภาพหนึ่งแค่ขณะใดขณะหนึ่งนะครับก็อาจจะไม่ได้ ไม่ได้เป็นภาพรวมของเขาก็อยากให้ดูนะครับว่าภาพทั้งหมดที่เขาลงเนี่ยเป็นอะไรนะครับแล้วก็ ใช้เวลาไม่เยอะครับอาจจะได้น้อยนะครับแต่เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเราจะชำนาญขึ้นครับก็สำหรับวันนี้ก็จะขอปิดเท่านี้นะครับ